ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้มีข่าวสารที่จะแจ้งให้ทุกท่านได้รับฟังเกี่ยวกับมาตรการเราไม่ทิ้งกันนะ ท่านจำได้ไหมที่รัฐบาลช่วยเหลือทุกท่านนะเยียวยา เดือนละ ห้าพัน บาท จำนวน สาม เดือน มาถึงขณะนี้นะครับมาตรการเราไม่ทิ้งกัน จะยุติการโอนเงินในวันที่สามสิบกันยายนสองห้าหกสามนี้แล้วนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ตามที่ได้เคยแถลงข่าวไปแล้วว่ากระทรวงการคลังได้ดำเนินการ ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท วงเล็บว่ามาตรการเราไม่ทิ้งกันเสร็จสิ้นแล้วและมีผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาทั้งหมด สิบห้าจุดสาม ล้านคน แต่คงเหลือผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาบางส่วน ที่กระทรวงการคลังไม่สามารถโอนเงินให้ได้เนื่องจากเกิดปัญหาเกี่ยวกับบัญชีรับเงินเช่น ยังไม่มีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน หรือบัญชีปิดเป็นต้น กระทรวงการคลังยังคงพยายามโอนเงินซ้ำอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์จนถึงปัจจุบัน โดยคงเหลือผู้ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จจำนวนประมาณ ห้าหมื่นหกพัน คน ก็เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินซ้ำอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม เท่านั้น เพื่อให้สอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสาม ดังนั้นสำหรับผู้มีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงิน ขอให้ตรวจสอบว่าท่านอยู่ในกลุ่มผู้มีสิทธิ์ที่กระทรวงการคลังโอนเงินไม่สำเร็จหรือไม่ โดยสามารถตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ปุ่มสีเขียวเข้ม ที่เขียนว่าผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จ ทั้งนี้หากท่านอยู่ในกลุ่มดังกล่าว หรือท่านได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าเป็นผู้มีสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จขอให้รีบไปติดต่อธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมีบัญชีอยู่และดำเนินการผูกพร้อมเพย์ ด้วยเลขบัตรประชาชนโดยเร็วก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม เพื่อให้สามารถรับเงิน โอนจากกระทรวงการคลังได้ทันภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม โฆษกกระทรวงการคลังย้ำเพิ่มเติมว่าหลังจากวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม กระทรวงการคลังจะพิจารณาปิดโครงการและยุติการโอนเงิน ดังนั้นขอให้ผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จเร่งดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนโดยเร็วที่สุด นี่เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับ โอกาสสุดท้ายของคนที่ มีสิทธิ์ได้รับเงินแต่โอนเงินไม่สำเร็จนะครับรีบดำเนินการผูกบัญชีกับเลขประจำตัวประชาชนเดียวโดยเร็วนะไม่งั้นสิ้นเดือนกันยายนนี้ท่านหมดสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับขอบพระคุณนะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ